ไม่มีแป้งผสมเลยเนี่ย
ไม่มีแป้งครับ มีแต่ไข่ล้วนๆครับ
โอ้
อร่อยพูดดังๆแม่อร่อยเก็บไว้ในใจนะครับ
<laughs> นิ่มไหม โอ้
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
อร่อยอร่อยโอเคครับ ขายเป็นชุดใช่ไหมครับ ชุดละเท่าไหร่ครับ
กล่องละ100รวมได้จ้า
3 ตัว 100ใช่ไหมครับ เอา3 ตัว อันนี้เป็นปลาอะไรครับ อ๋อปลาสบะ อันนี้เป็นสูตรสงขลาใช่ไหมครับ สูตรใต้ นกกระทาหันทะเล สูตรสุโขทัยแต่มาหันที่ทะเลนะครับ <laughs> นี่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านเพจังหวัดระยองนะครับผม วันนี้เรามางานกินเที่ยว ประจำปีของบ้านเพกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้พาไปชิมอาหาร หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูว่าจะมี ของกินเด็ดๆไหมครับวันนี้ อันนี้ไม่ กล่องละเท่าไหร่ครับ
เรียบร้อยนะคะในล็อกของท่านด้วยนะคะ
อันนี้250ค่ะ
นี่250
เอาอันไหน
นี่ก็ได้
แล้วก็ขอแจ้งพี่น้องร้านค้าที่
เอาไหนกล่อง
จะเข้าพื้นที่
เอาข้างในก็ได้นี่
มอเกษตรอ่าวอุดมนะคะ
เอาข้างในกล่องหนึ่งครับ
ท่านจะต้อง
กุ้งตัวใหญ่เลย
ส่งผลตรวจ
นี่เป็นอะไรหอยหวาน
นะคะ กับเจ้าหน้าที่
หอยหวานกล่องละ100
กับเจ้าหน้าที่นะคะที่กองบริการนะคะในวันที่
โอ้ไข่หมึก ไม่ได้ผสมเลยเลยเนี่ย กล่องละไหนนะครับ100
100ครับ200ครับ
อันนี้นี่
อันนี้ก็100ครับนี่60ครับ
นี่ก็ได้
มีตักให้ใหม่ร้อนๆในนั้นโมเดลไม่ขายครับ
ครับ อันนี้ไม่มีแป้งผสมเลยเนี่ย
ไม่มีแป้งครับมีแต่ไข่ล้วนๆครับ
โอ้ วันนี้ก็หมดแล้วใช่ไหมครับ งาน
หมดแล้วครับงานเลยนะ
ครับลาดเลยครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดอร่อยจ้า
นะครับ เอาไข่หมึกสดๆลองชิมสดๆดิ อ๋อ ลองดูลองดู
อร่อยพูดดังๆแม่อร่อยเก็บไว้ในใจนะครับ
<laughs> นิ่มไหม โอ้
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
อร่อยอร่อยโอเคครับ อันนี้เป็นร้านทะเลดองนะครับ อันนี้ขายเป็นชุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่ครับ
กล่องละ100รวมได้จ้า
อ๋อ เอากี่ชุดดิเอา หนึ่งชุดครับ
เอาข้าว
เอาชุดดองก็พอครับ อันนี้เป็นหอย ไหนดู ครับผม 3 ตัว 100ใช่ไหมครับ
อันนี้นะ
เอา3 ตัว กล่องอะไรครับ อันนี้ไหมนี่อยากกินนี่ เอานี่กล่องหนึ่งครับ อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
ปลาสบะ
อ๋อปลาสบะ
อันนี้จะเป็นแซลมอน
อันนี้เป็นแซลมอน เอาปลาสบะกล่องหนึ่ง นี่เป็นขนมอะไร อ๋อบ้าบิน อันนี้เป็นสูตรสงขลาใช่ไหมครับ สูตรใต้ <laughs> เอาไปชิมกล่องนะ
ถูกใต้ถูกใต้ถูกใต้
กล่องละเท่าไหร่ครับ
ชุดละ50 บาทค่ะ
ครับ เอาหนึ่งชุด
อีกหนึ่งชุดจ้ะ
อ๋อนี่อันนี้ชุดเดียวกัน
อ๋อชุดเดียวค่ะชุดเดียวค่ะ แม่ค้าอยากขายค่ะ
<laughs>
เหรียญ10 บาทไหมคะ นี่
หลังจากที่เราไปเดินเที่ยวแล้วก็ซื้ออาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราออกมากินรอบๆงานนะครับผมบน ข้างๆจะมีริมทะเล ลมดีมากครับ เพราะว่าเราไม่นั่งในงาน เพราะว่าจะรักษาระยะห่างในส่วนหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยุคโรคระบาด มา เดี๋ยวเราไปชิมกันดูว่าหลายๆอย่างที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหน
อันดับแรกเดี๋ยวเรามาชิมกุ้งกันก่อนนะคะ กุ้งเผา
กุ้งเผา
ไซส์ก็กำลังดี
ไซส์กำลังดี สด เป็นไง
เนื้อเด้งมาก
หวานไหม
หวานหวาน
แสดงว่า สดแน่นอน เพราะว่า เราอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมันต้องของทะเลต้องสดๆอยู่แล้ว
มันมีมันอื่นกันเลยว่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยไข่หมึก เมื่อกี้แอบชิมมานิดนึง
ไข่หมึกนี่
ไข่ล้วนๆ
รับประกันว่ามันเป็นไข่ออกมาจากตัวหมึกเลยยังไม่ได้ผสมแป้งเลยนะ
โอเค
โอ้ยอร่อยอ่ะ แซ่บ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย ไม่เผ็ดมากด้วย
ได้ อีกคำอีกคำ
เคี้ยวยังไม่หมด
<laughs> แต่น้ำจิ้มโอเคอยู่ใช่ไหม
โอเคมากเลย
อืม
มันจิ้มมันอื่นกัน
กล่องนี้เป็นชุดทะเลดองนะครับ เป็นแซลมอนดองกับ
กุ้งดอง
กุ้งดอง
เรามาดู
ชิมกุ้งก่อน อันนี้ซื้อมาเป็นชุดชุดละเท่าไหร่นะ
100 บาท
100 บาท แต่ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องละ100ชุดละ100นะ ก็ถือว่าราคากลางๆไม่ได้แพงเวอร์
กรอบ น้ำซอสกำลังดีเลย แล้วก็น้ำจิ้มอร่อย ใช้ได้
ลองดูแซลมอนนี่
จิ้มน้ำจิ้มมันก็เข้าเลย
นิ่มไหม
แซลมอนสดมาก
ซอสข้าวหวานเนาะ
หวานหวานเค็มๆ
โอเค
ไม่หวานมาก
ถือว่า 2-3 อย่างนี้โอเคอยู่
ปลาซาบะย่างซีอิ๊ว
ซาบะย่างซีอิ๊วโอ้ย ลองดูลองดูลองดู งับ
ข้าวเลย
เด็ดเด็ดเด็ด
อืม อร่อย นกกระทา นกกระทาย่าง นกกระทาหัน
สูตรสุโขทัย
สุโขทัย
มาถึงระยองเลยครับ สูตรสุโขทัย เป็นไง แต่ก็ถือว่านานๆกินทีนะนกกระทาหันเนี่ย
ไม่เคยกินเลยอะครั้งแรกอะ
ครั้งแรกใช่ไหม
อืม
เป็นไงรสชาติ
อร่อยนะไม่เหม็น
ไม่มีกลิ่นเหม็น
ไม่เหม็นไม่อะไร เหมือนเนื้อไก่อะ
โอ้เจ๋วเจ๋วไหน ไหนดูตัวมันดิโอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ครับ นกกระทา หันทะเล สูตรสุโขทัยแต่มาหันที่ทะเลนะครับ <laughs> นี่ครับ ไปลองชิมดูนะครับ นี่ครับ กระดูกมันก็กินได้
ไม่แข็งเลยเหรอ
ไม่แข็ง
เหมือนเขากินแล้วแข็งอะ
หอม ไม่มีกลิ่นสาบนกเลยนะ
อีกที
นิ่มอ่ะ
เหมือนไก่ไหม
เด็ดเด็ด อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บแซ่บโอเคแล้วเดี๋ยวลอง ไข่หมึกก่อนเลย เนี่ย คำโตๆไปเลย นิ่ม ซีฟู้ดกำลังเข้าพอดีเลย
คำโตมากเลย
นะ โอ้ กุ้งเผา คำโตๆมา งับ กรึบกรึบ เนื้อแน่น แซ่บ
คำละตัวไม่สะใจ
คำสองเลย
สบายย่างซีอิ๊ว
มา
สามคำก็น่าจะหมดกล่องแล้วมั้ง
สบะย่างซีอิ๊ว แซ่บแซ่บ บ้านเพมีทุกอย่างนะครับ หลายๆจังหวัดเด็ดๆมารวมกัน
ชิ้นใหญ่มากเลย
บ้าบิ่นสูตรสงขลา
อืม อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
น่ะ
นุ่ม หนึบ หวานกำลังดี
มันไม่แข็งนะมันนุ่ม
อืม แล้วก็มะพร้าวอ่อนเยอะมากเลยชอบมาก
เด็ด ถือว่าใช้ได้โอเคเลยอร่อยอร่อย ถ้ามีโอกาสงานประจำปี อยากให้มาเที่ยวกัน ของอร่อยอร่อยเยอะเลย แซ่บแซ่บแซ่บ หลังของคาวก็ยังมีของหวานอันนี้เป็น บ้าบินสูตรสงขลานะครับ มีคาวก็ต้องมีหวาน ชิมดูก่อน สูตรสงขลาจะอร่อยนะ อืม
อ๋อหุ้นตกอ๋อใช่เหรอ
ใช่มะพร้าว
จะบอกว่าผม
อืม
แชทผมหนักขวามากเลยพี่
นุ่ม
ซ้ายไม่ตอบเลยอ่ะโอ้โหเอียงอยู่เนี้ย
อืม
มะพร้าวเยอะมากเลยนะ
อืมมะพร้าวเยอะมาก
นะคนเราแล้วรักเขาข้างเดียวนะ
อร่อยอร่อย
เอาเขาไปสวมให้เขาอีกสักข้างหนึ่งให้มันเข้า แต่ตอนนี้เขาสวมให้เราแล้วใช่ไหม
มาไกลจากสงขลาจุดนี้
หุ้นตก
เชื่อน้องหน่อยเชื่อน้องหน่อย
อืม
เล่นหุ้นด้วยเหรอ
อืม
จริงเหรอ
มะพร้าวเป็นชิ้นเลย
มันดีกว่ายังไงดีกว่าหวยยังไง
อ่า
ดีกว่าเล่นหวย
อืม
โอเคนะ
ครับผมนะ
ช่วยน้องตอบไงไม่งั้นไม่จบ
ฝาก กับงานเทศกาลอาหารไม้ดอกไม้
อืม อร่อย ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมยิมชาแนลมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมวันนี้ก็ กลับบ้านละอิ่มแล้ว ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ